สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำน้ำยาขนมจีนแกงใต้กันนะคะ ส่วนประกอบมีดังนี้เลยค่ะ เส้นขนมจีน น้ำกะทินะคะ แล้วก็ทูน่ากระป๋องค่ะ ก็จะใช้ยี่ห้อนี้เลยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ และก็มีเครื่องแกงนะคะ ทุกคนแล้วก็เครื่องแกงที่เอามาจากเมืองไทยค่ะ มาเพิ่มความเผ็ดกันค่ะ จากนั้นเราก็มาต้มเส้นขนมจีนแห้งกันนะคะ ก็ใช้เวลาไม่นานค่ะทุกคนก็ประมาณ 5-7 นาทีนะคะ ก็เส้นก็จะสุกนุ่มเหนียวแล้วค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะทุกคน จากนั้นเราก็มาเอาใส่น้ำเย็นนะคะ เพื่อที่จะมาจับตัวขนมจีนกันค่ะ เปิ้ลก็จับขนมจีนไม่ค่อยเก่งนะคะ ทุกคนก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ ก็ม้วนๆเอานะคะ เป็นกลมๆค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เปิ้ลเป็นคนทำกับข้าวไม่เก่งนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้เครื่องปรุงหรือว่าซอสที่สำเร็จรูปมาแล้วนะคะ แล้วก็มาเติมรสชาติเอาตามที่เปิ้ลชอบนะคะ ก็เนี่ยค่ะ หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ทุกคนเส้นขนมจีนที่จับเสร็จแล้วนะคะ ก็โอเคนะคะ ใช้ได้อยู่ <laughs> ค่ะขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาทำเครื่องแกงกันนะคะ เปิ้ลจะใช้เครื่องแกงใต้ที่เอามาจากเมืองไทยผสมกับเครื่องแกงสำเร็จรูปนะคะ มาตำรวมกันกับทูน่ากระป๋องนะคะ ก็จะตำทุกอย่างให้รวมเข้ากันดีละเอียดแบบนี้เลยค่ะทุกคนละเอียดดีแล้วหน้าตาก็จะได้ประมาณนี้ค่ะทุกคน เครื่องแกงที่มีเนื้อปลาอยู่แล้วนะคะ จากนั้นก็เอามาผัดกับน้ำมันพืชเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้หอมค่ะทุกคน ใส่เครื่องแกงไปหมดเลยนะคะ ผัดให้หอมนะคะทุกคน จากนั้นเราก็จะมาเติมกะทิกันค่ะ ก็ใส่หัวกะทิลงไปนะคะ จากนั้นก็ผัดต่อเล็กน้อยค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเติมน้ำเพิ่มนะคะ เพื่อให้เครื่องแกงไม่ข้นจนเกินไปนะคะทุกคน แล้วก็ปรุงด้วยน้ำปลานะคะ ผงชูรสค่ะทุกคนขาดไม่ได้นะคะ แล้วก็ตามด้วยรสดีค่ะทุกคน เราก็ชิมรสชาติตามใจชอบเลยนะคะ จากนั้นก็ใส่ใบโหระพาลงไปค่ะ เปิ้ลชอบนะคะ มันจะได้หอมๆนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ก็หน้าตาของน้ำยาขนมจีนนะคะ ก็ทีนี้ก็มาตักราดกันเลยค่ะ บนขนมจีนของเรานะคะ ที่เตรียมไว้แล้วค่ะ ก็ใส่เยอะๆนะคะ เปิ้ลชอบประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะทุกคน ใส่เยอะๆเลยค่ะ หน้าตาจะประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ผักลงไปค่ะทุกคน ก็ทำเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ ง่ายๆนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้ใส่ลูกชิ้นอะไรนะคะ ก็กินแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ ก็อุปกรณ์และเครื่องปรุงก็เท่าที่เห็นเลยค่ะทุกคน <laughs> มาชิมกันค่ะ ว่าจะอร่อยหรือเปล่า สูตรนี้คือง่ายที่สุดแล้วนะคะ ใครจะเอาไปทำตามก็ทำตามได้เลยนะคะ มาชิมกันค่ะ อร่อยค่ะ เปิ้ลว่าอร่อยมากๆเลยนะคะ ทำง่ายแล้วก็ขนมจีนเป็นอะไรที่กินได้ตลอดเลยค่ะทุกคน อร่อยมากค่ะ เราขอเพิ่มน้ำแกงอีกนะคะ ชอบใส่น้ำแกงเยอะๆนะคะ นี่ค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ วันนี้น้องกับป๊าป๊าก็ไม่อยู่บ้านนะคะ เพราะว่าป๊าป๊าไปทำงานค่ะ แล้วน้องก็ปู่กับย่าเพิ่งมารับนะคะ วันนี้ไปว่ายน้ำกันนะคะ ก็อยู่บ้านคนเดียวค่ะทุกคน วันหยุดนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ขนมจีนแกงใต้นะคะ วันนี้ไม่มีลูกชิ้นค่ะทุกคน ขี้เกียจไปร้านจีนนะคะ ก็เลยทำแค่นี้ค่ะ ง่ายๆ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ช่องของพวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย